ค่ะวันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถจิ๊บนะคะ ก็งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนนะคะ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกต้องขอขอบคุณคุณวีรชัดมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดภูเก็ตสั่งซื้อเข้ามา ที่คุยกันไว้ก็คือลูกค้าอยากได้เป็นตัวผ้าอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเอาอยากได้กันไอเค็มทะเลด้วย ตัวนี้จะเป็นเซนโซลอนนะคะ ขายดีของที่ร้านก็คือเป็นผ้านำเข้าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จุดเด่นก็คือด้านในจะเกิดจากการทอนะคะ เป็นผ้าที่เกิดจากการทอ อันนี้ ผ้าจะเหนียวและทนใช้ได้ยาวนานเลย ลูกค้าอยากคุมถึงล้อเราต่อชายผ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้า จะทำที่สวมหูกระจกให้ด้วย ด้านหน้าของลูกค้าจะเป็นกระจกอย่างนี้นะคะ เราทำที่สวมหูกระจกให้ แล้วก็ด้านหลังจะมีล้ออะไหล่หลัง เราตัดคลุมเผื่อล้ออะไหล่หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสา ก็ถ้าท่านได้สนใจเป็นผ้าคลุมรถจี๊ป